ระยะนี้มองไปทางไหนหันไปคุยกับใคร ต่างก็บอกว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก วิตกกังวลไปต่างๆนานา ในสถานการณ์อันยุ่งยากเช่นนี้ เราจะทำงานกันอย่างไร จะนำเสนอสินค้าแบบไหนจึงจะโดนใจผู้มุ่งหวัง วันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์และคุณพงศ์พสุ อุณาพรหมจะมาแนะนำวิธีการทำงานและเทคนิคที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทันที น่าสนใจอย่างไรไปชมกันค่ะ
แต่หมอเองเนี่ยหมอเป็นคนคิดต่างนะคะ หมอจะพูดเสมอเลยว่าถ้าเรามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เราจะเป็นผู้ชนะนะคะ เราจะเป็นผู้ชนะ หมอกลับคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดในวันนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีเรื่องราวที่จะคุยเรื่องของกิฟฟารีนนะคะ ให้คนฟังเนี่ยได้ง่ายขึ้น หาวิธีให้เพื่อนเนี่ยมีอารมณ์อยากจะคุยกับเราก่อน โดยมีข้อห้ามเด็ดขาด เด็ดขาด คือห้ามพูดเรื่องการเมือง
อืม
นะคะ ทุกคนมีจุดยืนของตัวเอง ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าวันนี้ท่านกำลังจะหาทางคุยกับผู้มุ่งหวังให้อารมณ์ดีและสบายใจ ท่านต้องไม่พูดเรื่องการเมือง
ครับ วันเนี้ยเวลาเราเป็นคนซื้อของเนี่ยเราจะซื้อได้สองลักษณะ ลักษณะแรกคือซื้อในฐานะลูกค้าทั่วๆไป กับลักษณะที่สองคือซื้อในฐานะเจ้าของสินค้า ถ้าเกิดใน Giffarine เนี่ยเขาจะได้ซื้อในฐานะเจ้าของสินค้า คนซื้อในฐานะเจ้าของเนี่ยย่อมมีความคุ้มค่ากว่าการซื้อในฐานะลูกค้าทั่วๆไป เขาบอกว่าอาชีพไหนก็ตามแต่ที่ทำแล้วสุขภาพดี กับทำแล้วมีความสุขเนี่ยที่สำคัญก็คือสองอย่างเนี้ยน่าสนใจ บางอาชีพเขาบอกได้เงินแต่เสียสุขภาพ แต่อาชีพ Giffarine เขาบอกว่าได้เงินด้วยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยที่สำคัญคือมีความสุข